สวัสดีค่ะ บุ๊กสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี วันนี้เราจะมาแข่งสควิดเกม แกะขนม ใครแพ้จะโดนทำโทษด้วยการโดนตักกะตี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 อันนี้เป็นขนม แข็งๆนะครับ อันนี้ เป็นขนมแข็งๆเลยแกะดูสิ มันเป็นอย่างนี้นะครับ เนี่ย เป็นอย่างนี้ ใครทำหักคนนั้นโดนลงโทษ งดเล่นเกมหนึ่งปีเอ้ย <laughs> หนึ่งสองสามติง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  โอ้ยมันแข็งอ่ะ ใครทำหัก บุ๊กสู้สู้บุ๊กสู้สู้อ่ะบุ๊กทำดูสิ แม่ทำให้ บุ๊กทำบุ๊กทำ แข็งมากเลยอ่ะ แล้วก็เหนียวด้วยเอ้ย หักไหม
เข็มมันจะหักก่อนที่จะชนะได้
ปรากฏว่ามันแข็งมากเลย เด็กจะทำได้ไหมเนี่ย โอ้โห ยากอ่ะ ยากไหมเว็บ ยากไหมพี่เว็บ
ครับ
<laughs> พี่เว็บเลียเหมือนในหนังเลย ในหนังเขาทำไงลูก เว็บในหนังเขาทำยังไง
เดียว
เขาเลีย สู้ๆเลย
สู้ๆผมก็ว่าเลย
<laughs> บุ๊กดูนะบุ๊กของแม่จะขาดแล้วบุ๊กของแม่ แม่ชนะแน่พี่เวฟอดเล่นเกมหนึ่งปี <laughs> ถ้าใครทำหักก็โดนลงโทษ ถ้าแม่หักอะเว็บ
ไม่ตักก็ใส่แตก
<laughs> โอ้มันยากมากเลยเด็กๆ แข็งมาก ไม่เหมือนในหนังเลย ไม่แตกง่ายเนี่ย ตกแต่หัวแมวยังแตกเลย เออหักแล้ว ไหน โอ้ยหักแล้วเด็กๆเอ้ยพี่เว็บหักแล้ว <laughs> อ้าวแล้วทำไมพี่เว็บเปลี่ยนเป็นของเราแล้วบุ๊กเกมนี้พี่เว็บแพ้ครับหักแล้วก็มาเปลี่ยนเป็นของแม่เฉยเลย <laughs> มีให้แก้ตัวหนึ่งเกมครับ อันนี้เป็นเยลลี่ เป็นเยลลี่สควิดเกม ถ้าพี่เว็บทำได้ก็จะได้เล่นเกมต่อไป
Okay.
แต่ถ้าพี่เว็บแพ้ก็อด ของหนูสีอะไรลูก
ที่บางพู
ชมพู พี่เว็บสีอะไรครับเหลืองส้ม
เหลือง เหลืองส้ม
หนึ่งสองสาม เอ้ย เอ้ย ไม่ได้อะ เอ้ย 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 พี่เว็บไม่ฉลาดอีกแล้ว อดเล่นเกม น้องเสร็จแล้ว แกะดูสิใครแกะเสร็จก่อนคนนั้นชนะ ปุ๊บเฮ้ยอ้า
เร็วเกิน
เร็วเกินเร็วแพ้แล้วอดเล่นเกมเลย
เธอเธอ
อืมมาบุ๊กชิมดูสิชิมอ้าวอืม อืมเปรี้ยวงั้นแม่ลงโทษด้วยการจักรจี
อืม
จุ๊บ อ่ะโอ้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ
แล้วพบ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย
กดติดตามน้องผมในคลิปหน้าด้วยนะครับ
กับพี่ บ๊ายบาย